สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาฟังธรรมกับพระอาจารย์สุริยา แห่งวัดสนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
สาธุ
หลวงพี่ได้ข่าวว่าหลวงพี่เทศแล้วลิงไม่หลับ
ก็ มันต้องมีสถานการณ์
ครับ
สถานการณ์ณที่นี้คือหมายว่าผู้ฟังผู้ชมเนี่ยก็ต้องมีส่วนร่วมกับเราด้วยเราก็มีกลวิธีอะไรต่างๆพวกนี้ที่จะทำให้ผู้ฟังนั้นไม่หลับที่สำคัญเนี่ยการทำงานหรือหรือการการการดำรงชีวิตปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีความเครียดเข้ามาเยอะ
ครับ โอเค ผมวันนี้หลวงพี่จะเทศอะไรหัวข้ออะไรให้ฟัง
อ่า
ผมขอสดเลย
หัวข้อหน้าที่นี้นะอันนี้สดๆเลยนะไม่ได้มีการนัดในคณะ
ครับ ครับผม
อ่าอาตมาภาพเองเนี่ยจะมาพูดในเรื่องของปิยวาจา
ไอ้ผมผมขอเรื่องนี้ได้ไหม
ปิยวาจา อ่า
ผมขอเรื่องโควิด
โควิดนะ
การเอาชีวิตรอดในภาวะโควิด
อ๋อ
โอ้ฉันลำบากไอ้ปีวะวาจาพักไว้ก่อนพี่
เอาปิยวาจาร่วมกับโควิดแล้วกัน
อ่าปีวะวาจา
จะได้ผสมผสมรวมกันเหตุผลเพราะว่าถ้าไม่ระมัดระวังเรื่องของปิยวาจาเนี่ยโรคโควิดอาจจะกระจายก็ได้
ปี โอเค
นะประมาณนี้เป็นต้น
เอาเอาโควิดก่อน
นะ
เอาโควิดก่อนเพื่อว่าทุกคนบอกโอ้ยผมแย่จังเลยพี่โควิดเล่นงานแทบตายมันเล่นงานผมคนเดียวไหมอ้าวพี่พูดหน่อยขอว่า
อ่า ในส่วนของสถานการณ์โควิดปัจจุบันนี้โควิด
แม่
สิบเก้า นะก็เป็นโรคชนิดหนึ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะสร้างความสับสนวุ่นวายให้กับประเทศชาติหรือทั่วโลกได้ในขณะนี้ในประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนี้ การตายก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดและที่สำคัญ การตายเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ผู้นำหรือเป็นเรื่องของสภาวะของคนในสังคมการอยู่ร่วมกันเนี่ยนี่สำคัญมากๆเลยจะเชื่อมโยงไปที่โรคโควิดกับเรื่องของปิยวาจานะในส่วนของปิยวาจานะที่นี้เนี่ย การพูดอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในสมัยปัจจุบันเช่น ยกตัวอย่างของผู้นำ บางประเทศที่ ไม่ยอมไม่ยอมแม้แต่กระทั่งสวมใส่หน้ากากอนามัยนะ
ครับ
แล้วก็มีการคำพูดเนี่ยที่พูดไปเนี่ย ก่อนพูดเนี่ย จงคิดทุกคำที่พูด
ครับ
แต่อย่าพูดทุกคำที่คิด
ครับ
เพราะถ้าพูดทุกคำที่คิด มันอาจจะผิดทุกคำที่พูดก็ได้
พูดทุกคำที่คิด
พูดทุกคำที่คิดอ่ะเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
อาจจะ
คิดทุกคำที่พูด คิดก่อนว่าจะพูดอะไร
อ่า
แต่อย่าพูดทุกคำที่คิด
ทุกคำคิด
เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดไปเนี่ยมันอาจจะมีคำไม่ดีก็ได้และถ้าพูดไปหมดสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันจะอันตรายเพราะฉะนั้น
ครับ
คิดทุกคำที่พูดแต่อย่าพูดทุกคำที่คิด
ครับ
เพราะถ้าพูดทุกคำที่คิดมันอาจจะผิดทุกครั้งที่พูด และสิ่งสำคัญเราตอนนี้เช่นยกตัวอย่างว่าเวลาเราพูดอะไรไปเนี่ย
ครับ
มันทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย มีจิตใจที่เศร้าหมองไปแล้วเช่นยกตัวอย่างว่าเวลาเราจะพูดให้ใครโกรธเนี่ยเราก็ต้องมีอารมณ์ในการมีส่วนร่วม
ครับ
เช่นยกตัวอย่างว่าจะด่าเพื่อนอย่างเงี้ย สมมุติว่าเห็นเพื่อนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยโมโหมากอยากจะด่าไอ้ควาย
อืม
มันเป็นการด่าที่ต้องมีจิตใจที่โกรธพอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าลองเปลี่ยนเสียงดู
ครับ ครับ
เปลี่ยนเสียงดูด่าคำคำเดียวกัน
อ่า
แต่ใช้น้ำเสียงต่างกัน
อ่า
เช่นเห็นหน้าเพื่อนจะด่าเพื่อนไอ้เฮอควาย ถามว่าเพื่อนจะโกรธลงไหมโกรธไม่ลงสถานการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
เรื่องของสถานการณ์โควิด การพูดการจาการให้กำลังใจกันมีความสำคัญมากๆในสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะต้องสร้างขวัญกำลังใจกัน
ครับ ครับ
จงคิดทุกคำที่พูดเหมือนที่บอกเมื่อกี้
ครับ ครับ
และที่สำคัญสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในศีลข้อที่สี่ด้วย
ครับ
คือ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดปดการพูดส่อเสียดการพูดเพ้อเจ้อ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเราเนี่ยมีความสงบร่มเย็นอยู่ได้ยกตัวอย่างว่ามีเหตุการณ์อันนี้เล่าเล่าเล่าประกอบเพื่อเพื่อความสนุกนิดหน่อย
เล่าจากประสบการณ์ส่วนตัว
อ่ามันมีมันมีสถานการณ์หนึ่งที่ที่เขาเล่าให้ฟังในในเรื่องของตอนนี้ก็ติดตามสถานการณ์โควิดนะมันก็มีเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรเด้งมานะอ่าตอนที่เขาประท้วงกันและมีการสลายการชุมนุมมีการปะทะกันนะโยมรู้ไหมว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากคนใต้หิวข้าวเหนียวไก่ครับ
ครับ ครับ เพราะอะไร
อ่าเหตุการณ์ยิงกันที่หลักสี่
อ่า
ปรากฏว่าคนใต้เนี่ยเขาอ่าหิวเหนียวไก่มีการประท้วงกันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามขายเหนียวไก่เสร็จปุ๊บตะโกนมาจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเหนียวไก่เหนียวไก่
หิว เหนียวไก่เหนียวไก่
ฝั่งโน้นถือปืนอยู่
ได้ยิน
ได้ยินนึกว่าเอาเลยครับยิงปั๊บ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 บอกว่า
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่บอแมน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 นึกว่าคนอีสานยิงมาบอแมนบอแมนบอแมนฝั่งโน้นนึกว่าไม่แม่นยิงเข้าไปอีกยิงเข้าไปอีก <laughs> อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้วาจา
ครับ ครับ
มันเป็นความสำคัญมากในสถานการณ์โควิดปัจจุบัน
ครับ
หนึ่งการให้กำลังใจ
ครับ
สองการสื่อสาร
ครับ
ที่จะต้องสื่อสารประเภทที่ ต้องต้องต้องสื่อสารของจริงเท่านั้น
ครับ
อย่าเห็นว่าเรื่องเรื่องนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สนุกอ่าแล้วเราสื่อสารไปเช่นอาตมาพูดไปเมื่อกี้
สนุก ผมมาจากระนอง
อาจจะโดน <laughs> อาจจะโดนอะไรไปก็ได้
<laughs> ครับ
โยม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 คิดดูง่ายๆว่าระนองระยองเนี่ย ระยองเนี่ยนะ
เหมือนกับใกล้ๆกับระนองแต่มันอยู่คนละ
เออ ถูกต้องระนองเนี่ยระยอง <laughs> ระยองระยองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่า เป็นสถานการณ์ของการที่มีผู้ป่วยท่านหนึ่ง เหมือนกับจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวไม่แน่ใจนะทหารอียิปต์แล้วไปเดินทั่วหมดเลย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าวันนั้น มีผู้สื่อสารว่า เราได้กำหนดติดตามแก้ไขดูแลเรียบร้อยแล้วมันจะไม่เกิดความตื่นตระหนกขนาดนี้
อ่า ครับ
แต่ปรากฏว่าพอตื่นตระหนกขนาดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย สถานที่ที่เปิดมาแค่สองเดือนสองสัปดาห์ กลายเป็นว่าตอนนี้เงียบเหงาเหมือนเดิมกลายเป็น
ปิดเหมือนเดิม
น้ำตาของชาวระนองระยองเนี่ย
เพราะคนคนเดียว <laughs> ตกลงตกลงน้ำตาของชาวไหน
มันจะเป็น <laughs> ระยอง
ระยอง
ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอันนี้ยกตัวอย่างของปิยวาจาที่ บางครั้ง
พูดผิดพูดพูดแค่ผิดนิดเดียว
การพูดผิดนิดเดียวเนี่ยมันจะทำให้เสียหายไปได้เลยเปลี่ยนได้เลยครับไม่ใช่เปลี่ยนโลกธรรมดานะมีถึงขั้นบางคนที่ได้รับการยกเลิกจากลูกค้า
เปลี่ยนโลกเลย อ่า
ว่า
จองโรงแรม
ที่พักจองโรงแรมไว้แล้ว
จองโรงแรมแล้ว
ยกเลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมถ้าของพี่ไปกล้าไปเทศที่ระยองไหม
ตอนนี้ถ้าไปนะถ้าเป็นอาตมาจริงๆนะไป
ไป
เหตุผลเพราะอยากจะให้ไปกำลังใจ
อ่า
ให้ไปกำลังใจจริงๆครับ
ครับ
แล้วก็อยากจะสร้างความเชื่อมั่น
ครับ
ให้กับชาวระยอง <laughs> ว่า เรานั้นมีความเป็นห่วงท่านจริงๆแล้วแล้วที่สำคัญนะ
ครับ
มีหนังสือจากมีหนังสือจากกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ร่อนหนังสือไปทั่วประเทศว่าใครที่มาจากกรุงเทพและระยอง
อ่า
ให้กักตัวสิบสี่วัน
อ้าว เอาแล้วสิหลวงพี่
เฮ้ยถ้าเป็นแบบนั้นก็ มันมีมันมีประเด็นปัญหาว่าขอได้ไหม
อ่า
ยกเลิกหนังสือฉบับนี้
อ่า
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกกลายเป็นว่าคนที่มาจากระนองหรือคนเกิดจังหวัดระนองเนี่ย มีปัญหาทันทีเพราะผู้ว่าราชการจังหวัดพอเห็นว่ามาจากที่นี่มาจากจังหวัดนี้มันจะทำให้เขาเนี่ย
ทำไม
ต้องโดนกักตัว
เดี๋ยวก่อน สะกดดีๆนะครับระนองกับระยอง
ระยองนะ
ระยอง
ระยองระนองระยองยะลา <laughs> ต้น ระยองเพราะฉะนั้นในการการอยาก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 จะฝากทิ้งท้ายไว้นะตรงนี้ว่า
หลวงพี่
คำพูดเป็นสิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าเรานั้นพูดพูดไม่ดีไปเช่นยกตัวอย่างง่ายๆว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง โมโหมาก เวลาโมโหใครเสร็จปุ๊บเขาก็จะจะจะด่าจะว่าทันทีเลย
อ่า ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่ไหวแล้วแหละ
อ่า
เขาอยากจะเลิกแล้วก็เลยไปปรึกษาพ่อ
ครับ ครับ
พ่อครับผมอารมณ์ร้อนเหลือเกินอันนี้อาจารย์จตุพลเล่าให้ฟัง ผมผมอารมณ์ร้อนเหลือเกินตอนนี้ผมอยากจะเลิกแล้ว
อ่า
พ่อบอก โอเคลูกไม่มีปัญหาแต่หลังจากนี้นะถ้าลูกโกรธอีกนะ
อ่า
ลูกอยากจะด่าใครอีกนะ
อ่า
ลูกไม่ต้องด่าเขา
อ่า
ลูกมาถึงที่บ้านเสร็จปุ๊บเอาค้อนไปด้ามหนึ่ง
อ่า
เอาตะปูไปดอกหนึ่ง
อ่า
ไปตอกที่รั้วหน้าบ้าน
อ่า
เก็บกดมาตั้งนานปรากฏว่าวันหนึ่งโกรธใครมาไม่รู้
อ่า
หงุดหงิดโมโห
อ่า
เก็บสักพักหนึ่งไปเอาอ่าตะปูไปเอาค้อนมาตอกที่รั้วหน้าบ้านตอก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 เออค่อยสบายใจหน่อยแล้วมันช่วยได้จริงๆนะเนี่ย
ตะปู คอน อ่า ครับ
สักพักหนึ่งปรากฏว่าตะปูเต็มรั้วหน้าบ้าน
อ่า
แสดงว่าโกรธเยอะมากเลยนะตะปูเต็มรั้วหน้าบ้านแล้วก็มาบอกว่าพ่อครับผมใจเย็นขึ้นมากเลยครับตั้งแต่พ่อให้ทำแบบนี้
เยอะเยอะ ครับ
แล้วหลังจากนี้ผมคิดว่าผมจะไม่โกรธใครผมจะไม่ว่าใครแล้วครับพ่อบอกว่าไม่เป็นไรลูกหลังจากนี้ถ้าโกรธใครอีกหรือจะว่าใครอีกจากที่จะเอาตะปูเนี่ยเพราะมันเต็มรั้วหน้าบ้านเลยลูกเอาเอาค้อนนะลูกไปถอดตะปูออกอ่าไปถอดตะปูออกวันหนึ่งก็โกรธโมโหอือหือไปถอดมาถอดมาเสร็จปุ๊บก็อืมค่อนข้างที่จะใจเย็นแล้วสบายใจแล้ว
ไปถอน อ่า สบายใจแล้ว
สักพักหนึ่งมาบอกว่าพ่อครับตอนนี้ผมใจเย็นขึ้นมาแล้วครับคิดว่าหลังจากนี้ผมจะไม่ด่าใครผมจะไม่ว่าใครอีกแล้วครับพ่อก็เลยได้ทีสอนเลย
อ่า
ลูกเห็นไหมเวลาเราโกรธใครเวลาเราด่าใครเวลาเราว่าใครมันก็เปรียบเสมือนกับเราเอาตะปูไปไปไปตอกที่ในใจเขา
ครับ
แม้นว่าเราจะดึงตะปูออกแล้วมันก็ยังเหลือร่องรอยอยู่ หมายความว่าอะไรคุณโยมหมายความว่าต่อให้เราไปขอโทษเขา
ครับ
ความรู้สึกที่มันทำให้เขาไม่สบายใจเนี่ย
แม้ว่าเขาจะยกโทษยังอยู่ในใจเขาอยู่
มันยังอยู่ในใจเขาอยู่ ยังอยู่ในใจเขาอยู่แม้ว่าจะขอโทษแล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากในวันนี้ที่อยากจะฝากคุณโยมปิยวาจากับสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยต้องอยู่ด้วยการพูดด้วยการให้กำลังใจพูดในสิ่งที่ข้อมูลถูกต้องพูดในสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์แม้ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าไม่มีประโยชน์ก็อย่าพูด
ครับ แต่นี้ผมอยากจะให้หลวงพี่พูดให้มีประโยชน์กับ
อย่างนี้เป็นต้น
วัดนิดหนึ่งเรื่องการจัดสร้างศาลาอันนี้พูดนะให้ให้อะไรพูดเลย
อ่า ในการจัดสร้างศาลาเนี่ยก็เป็นการสร้างอาตมาก็จะใช้ปิยวาจาในการที่จะพูดกับโยม
ครับ ครับ
กับสถานการณ์โควิดแบบนี้ว่าโควิดเดี๋ยวนี้ มันก็ทำให้หลายคนหลายท่านเนี่ยมีสภาวะเป็นหนี้
ครับ
ก็เลยดำริสร้างขึ้นมาเป็นไอ้ไข่รุ่นปลดหนี้
ครับ
แล้วก็ให้คุณโยมนั้นได้ทำบุญด้วยการสร้างศาลาแต่ก็มีไอ้ไข่รุ่นปลดหนี้เนี่ยไปไว้เป็นที่ระลึก
ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
แล้วก็จะสร้างสิ่งนี้เนี่ยไว้ให้เป็นศาสนสถาน
ครับ
ไว้ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมไว้ให้เป็นที่ บ่มเพาะคนดีเข้าสู่สังคมเป็นการสร้างคนดีให้ในสังคมอย่างมากๆเลยทีเดียวเพราะว่า ปัจจุบันนี้คนเก่งเยอะ
ครับ
คนเก่งเยอะมากเหมือนที่คุยกันตอนต้นๆว่ามีเด็กเนี่ยเกิดมาเพื่อเล่น YouTube เป็นเกิดมาเพื่อเล่นโทรศัพท์เป็น
ครับ
แต่ถ้าความดีเหล่านั้นเนี่ยเปรียบเสมือนกับมีดที่มันแหลมคมคือความเก่ง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่ามีดนี้เดินถือไปทั่วโดยที่ไม่มีปลอก โดยที่ไม่มีปลอกหุ้มไว้ปลอกหุ้มนี้แหละครับ
ครับ
คือคุณธรรม
ครับ
ที่มันจะไปหุ้มความเก่งไว้
ครับ
เปรียบเสมือนกับมีดที่มีปลอก เช่นเดียวกันสังคมไทยคนเก่งมีเยอะแต่เรากำลังจะสร้างศาลาที่ไปสร้างเด็กเป็นการสร้างปลอกเป็นสร้างสร้างคุณธรรมเป็นภูมิคุ้มกันให้กับคนเก่งในอนาคตต่อไปข้างหน้าขอเจริญพร
เข้ามา ยังไม่ยังจงไม่จบพี่เข้ามาดู
จบในส่วนของอาตมา
เข้ามาดูเข้ามาช่วยทางวัดได้ทางไหน
อ่าสามารถที่จะเข้าไปที่ในเพจพิมพ์คำว่าวัดสนวอแหวนไม้หันอากาศดอเด็กสอเสือวัดสนนะสอเสือนอหนูทอทงสระอิการันแล้วก็นครศรีธรรมราชก็จะทำให้สามารถที่จะพบเจอข้อมูลรายละเอียดของการทำกิจกรรมแล้วก็ของรายละเอียดของไอ้ไข่รุ่นปลดหนี้นี้ได้
รุ่นนี้เนี่ยมาไม่ได้สร้างวัดนะครับ
สร้างศาลา
สร้าง สร้างศาลาปัจ
สร้างศาลาสร้างศาลา
ไม่ได้มีทรงของอาจจะมีทรงของวัด
อ่า
อาจจะมีทรงของวัดนิดนึง
มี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 แน่นอนแหละเพราะเห็นเห็นแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอารูปให้ดูมันสวยงามมาก
สวยงามมากแต่ก็เน้นประโยชน์ใช้สอย
เน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก
กุฏิพระพระธรรมนี้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว
ทำเรียบร้อยแล้วกุฏินู้นอ๋อยังไม่เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยพออยู่ได้พออยู่ได้พออยู่ได้
กุฏิ พออยู่พออยู่ได้ แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สาธุ